จะมาแกงปลานิลจ้ะเพื่อนๆ ค่ะ แม่เจนก็หม้อเพิ่นกำลังฟดฮ้อนแล้วเพื่อนๆ แม่เจนก็ตำข่า ใส่ตะไคร้แหน่ ใส่พริก ใส่เกลือค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ใส่แม่เป้งค่ะเพื่อนๆ แม่เป้ง เห็นบ่ แม่เจนซื้อแม่เป้งมาใส่นำจ้ะเพื่อนๆ กับมะขามนิดนึงค่ะ รู้สึกว่าอายเพิ่นจะขึ้นมาเนาะจ้ะเนาะ เพื่อนๆ ก็จะบ่ค่อยเห็นชัดปานใดเนาะค่ะ เดี๋ยวแม่เจนจะเอาปลาใส่เพื่อนๆ แม่เจนเอาปลาใส่ไว้เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆ รอแต่ว่าให้เพิ่นฟด หรือว่าให้เพิ่นเข้าพริกเข้าเกลือ เดี๋ยวแม่เจนก็จะค่อยปรุงค่ะเพื่อนๆ แกงปลานิล หรือว่าแกงส้มปลานิลใส่แม่เป้งค่ะเพื่อนๆ มดแดงเฮานั่นล่ะเพื่อนๆ มดแดงบ้านเฮานั่นล่ะจ้ะเพื่อนๆ ก็เลยเอิ้นแม่เป้ง ภาษาอีสานบ้านเฮาเอิ้นแม่เป้งเนาะ แล้วก็ใส่แกงใส่หยังก็อร่อยเพื่อนๆ เนาะค่ะ ภาษาอีสานบ้านเฮาเอิ้นแม่เป้ง แต่ว่าทางเพื่อนๆ เอิ้นกันว่าจั่งใด แม่เจนเอิ้นแม่เป้งเนาะเพื่อนๆ รอให้เพิ่นฟด กะบรรยากาศก็อยู่ทุ่งนาคือเก่าล่ะจ้ะเพื่อนๆ <laughs> บรรยากาศอยู่ทุ่งนาข้าวเขียวงามจ้ะเพื่อนๆ เห็นบ่จ้ะเพื่อนๆ สวยงามดีจ้ะ ตอนเช้าๆ บรรยากาศสดชื่น เฮ็ดกับข้าวอยู่ทุ่งนาเพื่อนๆ นี่แหละจ้ะ ชีวิตแม่เจน วิถีชีวิตบ้านๆ หรือว่าวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาแหละจ้ะเพื่อนๆ มีอันใดก็กินอันนั้น แต่ว่ามื้อนี้ก็พิเศษหน่อยหนึ่งคือแกงปลาค่ะเพื่อนๆ ค่ะ แม่เจนก็จะปรุงค่ะเพื่อนๆ ของนัวๆ ใส่ลงไปในจักหน่อย เพื่อ แล้วก็ใส่ผงนำค่ะเพื่อนๆ แกงปลาใส่มดแดงหรือว่าใส่เป้งค่ะเพื่อนๆ น้ำปลาลงไปแหน่ ผงนัวใส่ลงไปบางหันเนาะค่ะ แม่เจนก็จะใส่พร้อมกัน ก็หอมได้จ้ะเพื่อนๆ เพราะว่าปลาเพิ่นสุกไว้อยู่แล้ว หอมขะแยงเฮานี่ล่ะจ้ะเพื่อนๆ ค่ะ คนให้เพิ่นเข้ากัน เดี๋ยวก็แล้วละจ้ะ วิธีเฮ็ดแกงแม่เจนค่ะเพื่อนๆ แกงปลานิลใส่มดแดง ภาษาบ้านเฮาเอิ้นมดแดงเนาะค่ะ ปล่อยไว้เพิ่นแป๊บหนึ่งค่ะเพื่อนๆ แต่ก็รอให้เพิ่นสุก เดี๋ยวค่อยก็จะพร้อมเสิร์ฟได้ หรือว่าวิธีแกงนี่แหละจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่เจนจะซิมเบิ่งเพื่อนๆ สุกแล้วเนาะ ซิมเบิ่งว่าจะแซ่บบ่ ถ้าบ่แซ่บจะได้เติมหยังเนี่ย อ้าย พอดีค่ะเพื่อนๆ แซ่บ <laughs> นี่แหละจ้ะ วิธีแกงปลาของแม่เจน แกงปลานิลใส่ไข่มดแดง หรือว่าเป้งมดแดงค่ะเพื่อนๆ นี่ เห็นบ่จ้ะเพื่อนๆ ใส่ผักขะแยง ใส่หอมบั่ว พริก เกลือ ตำใส่กัน แล้วก็ข่าตะไคร้ค่ะ ส้มมะขามนิดนึงค่ะ แม่เจนก็ใส่เป้งมดแดง หรือว่าไข่มดแดง บ้านเฮาเอิ้นไข่มดแดงเนาะ กะแม่เจนได้ซื้อนำเพิ่นมา ก็ประมาณนี้เด้อเพื่อนๆ ขอบคุณหลายๆ ที่รับชม สวัสดีค่ะ